สวัสดีครับอู่ ที เอ็ม Garage แอนด์ร้าน พี ที โอ ซิ่งนะครับเช้าวันนี้ก็เป็นงานพ่นกันสนิมรถปาเจโร่เนาะอันนี้ก็เป็นช่วงล่างก่อนล้างนะครับ พอมาถึงเราก็จะทำการ ขึ้นไว้นะครับตรวจเช็คสภาพแล้วก็ทำการประเมินราคานะครับว่าลูกค้าตกลงราคากันเรียบร้อยแล้วก็ทำการฉีดล้างแบบในคลิปแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการล้างครั้งแรกนะครับเราจะล้างกันทั้งหมดห้าครั้งนะครับ อันนี้ครั้งแรกเราก็จะเป็นการฉีด อ่าขี้โคลนออกนะแล้วก็อันนี้เป็น อ่ารถลูกค้านะครับลุยพวกคราบปูนมานะครับอันนี้เราก็ต้องถอดบันไดออกมาล้างอันนี้ก็เป็นการ ประกอบกลับเข้าไปนะครับ อันนี้เราพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็ให้ดูงานกันคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้กำลังช่างกำลังประกอบบันไดกลับเข้าไปนะครับ นี่ครับผมช่วงล่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยอันนี้ลูกค้าเป็นรถ อ่า ขับบนทางลูกรังนะครับก็จะเน้นพ่นดำทั้งคันนะครับก็จะมีจุดปลายท่อเนาะที่ลูกค้าบอกให้เว้นไว้นะครับ ที่มันยังเงาเนาะอันนี้ นี่นะครับผมก็งานก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับผม พ่นให้ทุกจุดทุกมุมหนาๆแบบนี้เลยนะครับมีการปรับพื้นผิวอะไรเรียบร้อยนะครับนี่ ประมาณนี้ครับผมงาน ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจพ่นกันสนิมช่วงล่างนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมราคาเริ่มต้น สองพัน บาทนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ขนาดรถเนาะแล้วก็สภาพช่วงล่างว่าเป็นยังไงนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับศูนย์ เก้า สี่ แปด สี่ หก หนึ่ง ห้า ห้า สองครับ